วันนี้ได้ทำข้าวกล่องนะครับผมจำนวน 300 กล่องให้กับโรงพยาบาลเนินสง่าเจ้าหน้าที่ที่เขามาฉีดวัคซีนหรือคนที่มาฉีดวัคซีนที่ห้างโรบินสันชัยภูมิ แล้วก็ห้างบิ๊กซีชัยภูมินะครับผม ก็รู้สึกดีใจมาก รู้สึกตื้นตันใจมาก ครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็เคยมีความคิดว่าเราอยากทำเหมือนกัน เราเห็นแต่ในช่อง YouTube ต่างๆไม่ว่าจะเป็นของพวกพี่นัทนิสา ของพี่พิมพ์ริพาย ของพี่นาราเนี่ย ถ้าวันหนึ่งเรามีทุนทรัพย์เป็นของตัวเองอะโดยการที่เราไม่ต้องขอพ่อแม่ เราก็อยากจะทำสิ่งสิ่งนั้นให้กับทุกๆคนที่อยู่รอบข้างประชาชนทุกคน มันอาจจะไม่ได้เป็นของที่เลอค่ามากที่สุด แต่เราก็ทำด้วยใจให้ด้วยใจ นี่ก็อาจจะเป็นสิ่งของเล็กๆน้อยๆจากเด็กคนนึงยังไงก็ขอขอบคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็พนักงานทุกคนของโรงงานสุขสวัสดิ์สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากนะครับ ให้ทุกคนนะสู้ และเฮงเชื่อว่าประเทศไทยก็จะกลับมาเป็นประเทศที่ทุกอย่าง perfect เหมือนเดิมแน่นอน ยังไงก็เอาใจช่วยครับผมขอบคุณครับ